วิธีกันไรแดงแบบง่ายๆเบื้องต้นนะคะ เวลาที่เรารดน้ำนะคะ เราจะรดทั้งหน้าใบนะคะ แล้วก็หลังใบนะคะ เพราะว่าไรแดงเนี่ยจะมากับลมนะคะ เขาไม่เขามีปีกเล็กๆบางๆเขาไม่สามารถบินได้ไกลนะคะ ดังนั้นเราจะต้องรดหน้าใบแล้วก็หลังใบด้วยนะคะ ข้างหลังใบให้ทั่วเลยนะคะ <coughs> แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการลดจำนวนของหนอนด้วยนะคะ เพราะหนอน ผีเสื้อนะคะ เวลาเขาวางไข่เขาจะชอบมาวางหลังใบต้นไม้เรานะคะ อันนี้ก็ลดหน้าใบแล้วก็หลังใบให้ชุ่มชื้น แต่จิ๊บเข้าใจนะคะ บางต้นเขาไม่ชอบน้ำเยอะเนาะ เราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ จิ๊บมีตัวช่วยดีๆค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าบิวเรียและเมนไทเลเซียมนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของแมลงปากดูด แล้วก็พวกไรพวกหนอนพวกนี้นะคะ ยังไงถ้าเกิดสนใจนะคะ กดเข้าไปดูต้อง <laughs> ช่องใน TikTok ได้เลยค่ะ <laughs> ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆไง กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย